อ่ะรีบลงอีกละ อ้าสุดยอดเลยเนาะ เบะช่วยเดียวแล้วยังเลี้ยวไว้
ใหญ่โลด
ชนน้อง
ตัวใหญ่ทุกคน
ตัวแม่
ตัวแม่พร้อมนั่นนี่ ต้นกระปูมาโบบี้ แต่เยอะละ พลาดไม่ได้คือไปได้ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ตามรับชม สบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่มื้อนี้สอนจะพาพี่พาน้องเข้าป่านะเพราะว่าไปตัดไม้มาจักเตาะมัดเข้าทุกคนเอ้ย เพออยู่ฮ้อนยามเกี่ยวข้าวแต่สอนยังไม่ได้เตาะมัดเข้าอยู่เนาะไปมื้อนี้ก็สามคนได้ค่ะกับบ่วาดนำแล้วก็มีน้องชายผู้นึงไปนำนะทุกคนเอ้ยเพราะว่าเพิ่นหาก็มาแต่ไทยนะ ตอนนี้บ่วาดก็เพิ่นกำลังขับรถอยู่เพราะว่ามาเปิดคลิปอยู่กลางทางทุกคนเลย เดี๋ยวติดตามรับส้มไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดพี่ทุกคนไอ้หน้าป้าพี่ว่าจะสอนมาเปิดคลิปอยู่กลางทางเนาะนั่นนี่ นี่กระทางเฮาหน้าป้าค่อยได้ โอ้ หนทางก็เลิงเนี้ยทุกคนเลย ลิฟต์ลงไปนี่คือสีเลิก โอ้ นี่รถข้าทุกคนเลย น้องน้อยๆนั่นก็ข้าเพราะมันเป็นขี้ตม เขาอันตัดโพดเซอร์นั่นนี่ ไป โอ้ ฮู้ อ่ะรีบลงอีกละ อ้าสุดยอดเลยเนาะ
ตาเอาตก
กระตาเขาก็จะตกละ นี่ตอนนี้ก็รถเขาก็วิทย์ได้ทุกคนเลยได้ไปต่อวันนี้ก็ ดูทางก็เยอะแยะน้อยๆนึงทุกคนเลยเพราะว่าทางมันยังไม่ทันได้แห้งอยู่เด้ ทางรถ โอ้ ติดตีนเลย อ่า ถือว่าเขามาตัดไม้จะก่อกับไก่อยู่เด้ วิดวิดวิดเลยวิด โอ้ วิด ซุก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 เออ เออโอ้ สุดยอดเลยทางนะ อ่ะค่ายละ เออ เอ้า บู้ทางก็สุดยอดเลยนะทุกคน ไปขึ้นรถไปต่ออีกมานี่ ตอนนี้ก็มาฮอดเถงปลาละ เป็นจะปลุกเถงไหมทุกคนเลย นี่จะเป็นเทงเก้าเพิ่น เฮาก็สิได้จอดรถไว้เถงป่านี่ละ เพิ่มมาอีลุงมาบ่ น้ำผาย จอดรถไว้นี่นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดเถียงป่าเฮาก็สิได้จอดรถไว้นี่นะบัดนี้เฮาก็สิได้ไปหาตัดไม้เตาะก่อนทุกคนเลย แต่มามื้อนี้สอนไม่ได้อันนั้น ไม่ได้ มื้อนี้จะสอนถือข้องกับมันเสียมานำทุกคนว่าจะขุดกับปูแดงนะถ้าเห็นจะสอนก็สิขุดนะพอได้เมื่อกินตอนเทงนะทุกคน แล้วก็ถือข้าวมานำเพราะว่าอยากกินข้าวกะ กินโลดนะถือมาเพื่อไว้ วันนี้เฮาก็สิได้ไปหาตัดไม้ก่อน ถือข้องไปนำเห็นจิล้อก็ขุดเห็นกับปูแดงก็ขุดได้ทุกคนเลยโอ้ ประวัติเพิ่นย่างไปก่อนละตอนหน้าพุ่นละ ตอนนี้สอนก็ย่างมาฮอดป่าน หน่อไม้ที่จะตัดตัดโต๊ะอะไรทุกคนเลย ประวัติเพิ่นย่างมาก่อนนะ เฮาก็ถือว่ากอหน่อไม้ที่จะตัดกะมีแต่น้ำทั้งหมดทุกคนเลยโอ้ หน่อไม้ก็อยู่สูงได้ ไม้ที่เฮาเอ็ดโต๊ะกะ ลำใหญ่พร้อมนะ ต้องได้ขึ้นไปบักเอา สองลำบ่ ก็เลยโอ้ โอ้ทางพุ้นก็มีทุกคนเลย ถือว่าหลายอยู่ได้ ตอนนี้ว่าเพิ่นขึ้นไปตัดไม้ทุกคนเลย ขึ้นไปตัดแล้วก็ดึงลงเลย ตัดแล้วแล้วก็สิได้ดึงลง โอ้ลำนี้ยาวเลย ดึงออกมา
ความหมาย
นะมันฆ่ากับปูดนั่น มันฆ่ากับปูดนั่นนะผู้ ทุกคน แต่ตอนนี้เฮากะตัดโต๊ะก้อนยังไปหากินเลยทุกคนเลยเพราะว่าดึงไม้ซะเดียวนะมันดึงมีโล่งผู้นึงกันทุกคนเอ้ย ต้องดึงซอยเดียวผู้เพราะว่าเพิ่นขึ้นไปตัดอยู่กกไม้พุ่นละ แต่ต้องดึงซอยเดียวตอนนี้ก็ตัดได้หลายเติบไปทุกคนเลย รับน้อยก็เอาเพราะว่าเฮา จากอิฐปองนึ่งน้ำไว้มัด ไว้มัดเข้าไห้ทุกคนเลย มัดกำมันนะเกี่ยวแล้วก็มัดเกี่ยวแล้วก็มัด แต่อันสองปองเขาสิได้ไว้มัดโคน ลำน้อยอันนี้นะ ดึง มันห้องคือนะ ดึงลงก็ตัดปลายมันเลยเฮ้ยแต่พุ่นนะ เออ เฮาตัดอันโต๊ะพ่อไปที่เรียบร้อยยังได้ไปหาหาอยู่หากินทุกคนเลยเพราะว่าได้มือกินอยู่แต่เฮิรนนำ ก่อนนะเฮาก็ตัดหมดเลยทุกคนเอ้ยขึ้นกอไม้บัดนี้กะ บ่ว่าเป็นเป็นไทตัดนะค่อยเป็นไทดึงลง โอ้ สูงเลย ตัดเอาเลยบ่นะ ต่อยให้มันลงบนเป็นแปลนนี่ดิ นี่ เราก็สิได้ดึงก่อน เพราะว่าเพิ่นก็ตัด ตัดลำไม้อีกทุกคนเลย เพราะลำนี้ตัดแล้วล่ะตัดลำไม้ แกะออกตะนาบแล้ว ยูนวิดกอมันได้ไหม พอแล้วบ่ซื้อ เพราะว่าเพิ่นก็ลงมาละ แต่ต้องได้ถางเอาทุกคนเพราะว่ามันตกอยู่กงกอมันพวก ถางเอาแล้วก็ดึงลงมา
ขาดแล้วบ่ ดึงตัวนี้ออกก่อน
ดึงมัน ดึงได้ปะเอาไว้ใกล้ๆแม่ผานะเย็บนะ โอ้ลำนี้งามเลย ดึงมาหนึ่งทีบ่
เดี๋ยวจะออกคนนี้ เอาไปเด้อ
ยอมไหมโอ้ลำยาวแห้งโอ้ว้าวเป้ยาวดีคนหาเหลือทลำยาวๆได้โอ้สองป้องใหญ่ๆเลยตัดปลายมันทิ่มโอ้แต่เราต้องได้ห่อนได้ทุกคนเพราะว่าแบะเอาแต่ป่ามันยากนะตัดยาวๆแบบนี้ห่อนนั้นเป็นสองท่อนมันสั้นๆตัดออกเอ็ดสองอัน
มันจะร่ำไงมันพอแล้ว
สามสี่ลำหนึ่ง
นักที่ทำแน่ได้
คนเอาไปไว้ข้างทางก่อนทุกคนแบะช่วยเดียวแล้วยังแล้วไว้ส่วนน้องชายเขากับเพิ่นกับแบะออกก่อนล่ะตอนนี้เขาก็ตัดไม้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยผลออกกันแล้วแล้วนะวันนี้เขาก็สิได้ไปหาคุดกับปูเมื่อกินข้าวตอนเที่ยงก่อนทุกคนพูนกับโหนอ้อทางพุ่นละเพราะว่าคันเฮาตัดลายกะจักบิทันกับมันเหี่ยวได้ทุกเลยไหมนะนี่วันนี้เฮาก็สิได้ไปหาคุดกับปูก่อนทุกคนเอ้ยนี่ของที่เฮาคุดกับปูก็มีข้องกับเสียมเลยทุกคนเดี๋ยวติดตามไปลุ้นน้ำกันเลยเนาะว่าป้าที่นี้มันสิมีหรือบ่กับปูนะกูก็เหยียบหนามตอนนี้กำลังง้างไปหาก่อนหาหูมันคอยเฮาวาดเป็นคุดได้ทุกคนเลย
นี่ตัวแม่
แล้วคุงไหวก็ดอก <laughs> มันจะตื่นบ่
มันตื่น มันเสื่องเดียวอยู่
เอ้าเสื้อคองนี่นี่ตัวเมวะนะ
เจ้านะไปตองมาเฮ็ดเอง
สองตัวบ่วาดไปเห็นซ้อนเดียวอยู่ทุกคนเลย
ลงแล้ว เนี่ยนี่จะไปตะโคตรที่แล้ว
ช้อนเดียวเพ้อ
โยเจ้าไปทอดเชมก็ชับลัดแล้วล่ะ
โอ้ยขุดเอาก็ได้ ตัวที่สองนะมันโคตรลงทุกคนเลย เพราะว่าตัวกินนี่นะบ่วาดเพิ่นอัน
จับเอาไหม
ตัวใหญ่บ่ เลย มันโคบเจ็บเลยทุกคน อ้าวตัวผู้ตัวนี้นะ มันซ้อนเดียว ไปเดี๋ยวเฮาสิไปหาขุดต่ออีกก่อนทุกคนเลย ตอนนี้สอนก็เห็นหูกับปูทุกคนเลยนะนี่ ถือว่าหูไม้อยู่นะนี่มันหากระโคตรปานนี้สอนก็สิได้ขุดก่อนนะ
สูงละ
พุงละ อุ้ย
จักโต
ตัวนึง ตัวใหญ่เลย ปีตัวใหญ่ไปแล้วก็ก็ก็ โอ้ย ตัวผู้
มีแต่ตัวแม่ครับ
ตัวนี้น้อยนึงเลย บีซ้อนเลย คนนี้นะ
คนนี้เด้
คนนี้
มันออกมาควัดอยู่ควัดไม้ทางเปิง
เป็นโมสีถึกสีได้หรือบ่แล้ว โอ้ยซับ ซับเร็ว ก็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 โอ้ยโอ้ย
จักโตนะ
ตัวเดียว ตัวเดียวแต่ครบเป็นนะตัวนี้น้อยนึง มีช้อนละ
กระปูก็เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าอยู่แถวป่าเลย ป่ากุกิ่วแบบมัน มันแปลนพื้นนะนะมันก็เลยหาง่าย
คือสิตัวใหญ่ คุณไหม
ดินนี้ปลูกเป็นต้นดีเด้ดินนี้ เงาะอ่อนว่ามัน
โอ้ ได้สี่ห้าตัวละ คุดมาแกงเสื้อมาโบกกินนะทุกคน
หึ อืม
ตัวใหญ่ปะ
ง่ายอย่างนี้แหละมดแม่เลยไป
อืม
ค่อยๆขุดแล้วได้ตัวใหญ่ ตัวจกเลย
อืม
เอาไหม
เดี๋ยวลองเอาไป
ลืมเออ เห็นบ่ข่อยขุดนี่ตัวใหญ่โลด
โอ้ตัวใหญ่ทุกคน
ตัวแม่
ตัวแม่พร้อมนั่นนี่
หมดแล้วบ่
หมดละหมดโซนเลย หลายๆเติมไปได้ คุดคุยไม่ก่อน เป็นเดียวคุดนะ นี่ทุกคนตอนนี้เฮากับคุดกระปูกะได้หลายเติบแล้วทุกคนเอ้ยไม่ได้เฮากับสิได้มือนะเพราะว่าจะกินข้าวแล้วเนาะ แต่น้องชายเฮาน่ะเพิ่นเอารถมา อันจอดท่าอยู่บ่อนนั้น บ่อนที่เฮาตัดไม้ทุกคนเอ้ย นี่ตอนนี้เฮาก็สิได้ออกไปหาเก็บไม้ขึ้นรถก่อนทุกคน เดี๋ยวอ้อตะป้าก่อนนะ นี่ตอนนี้เฮาก็ย่างอ้ออยู่เด้อทุกคนเลยเพราะว่าอยากกินข้าวทุกเอ้ยคุดเฮิงไม่ได้กระปูกะ จะกินข้าวแห้งละน้องเฮาก็เพิ่นก็เยอะกินข้าวละ เพิ่นก็ท่าอยู่กลางทางพุ่นละ นี่ตอนนี้เฮาก็ย่างอ้ออยู่ เฮาสิคุดแกงเซอร์มะโบกกินในมื้อนี้ทุกคน ปูเฮานะสิได้แกงเซอร์มะโบกเพราะว่ามะโบก อีพอเอามาแต่ไหเมื่อวานนี้นะ ตอนนี้เฮาก็อ้อมตะป้าไปที่เรียบร้อยทุกคนเลย เพราะว่าตัดไม้เป็น ตัดไม้แล้วไปที่เรียบร้อยละบัดนี้ก็ สิได้หนขึ้นรถ แต่อยู่ตะหน้าผู้ก็ยังอีเลยทุกคนเลยถือว่าได้หลายเติบ มันยากโพดเข้ากับตัดนะเพราะว่ายามันยากทางมือมันยากทุกคน เดี๋ยวรถจะฆ่า ต้องตัดให้มันสั้นๆ อันนี้เราก็สิได้ไปเอาตัวหน้าอีเด้ทุกคนเลยตัวหน้าก็มีอยู่ ตอกก็ ไม้ก็มีแต่ลำขี้งด มันยากตัดเอา เป็นบอลที่สองเลยทุกคน พอเขากองสองบอนนะ เนื้อกระตากกูนะ เอากองนี้แล้วเขาก็สิได้มือได้
ยาว เนาะ
ตอนนี้เขาเก็บไม้ขึ้นรถแล้วก็สิได้มือได้บัดนี้ทุกคนเลย สิจักรถมือ ไป ไม้ก็ถือว่าได้หลายได้ โอ้ ได้หลายเติบทุกคนเลย ไปทุกคนเมื่อมานี่ ทางออก เอาลายก็ถือว่านักนะไหมแก ทางเนี้ยแห้ง เออเขาขอเจ้านะทุกคน แต่บางคนก็เกี่ยวแล้วได้นี่ตอนนี้ผม เมื่อต่อมานี่ เด้อมาก่อนมาก่อนเด้อ นี่ทุกคนตอนนี้เขาก็มาฮอด แคมป์บ้านแล้วทุกคนเลย ถือว่าน้องเป็นบวัดเพิ่นครับนะ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดเฮิรนได้ได้ทุกคนเลย จ้างอีแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่เทิงเฮิรนบ่ได้ เอ้ย แดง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  เอ้ยทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮิรนแล้วนะ เฮาก็สิได้ขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่ให้กินก่อนบัดนี้นะเพราะว่าอยากกินข้าวแห้งละ มากับเมย
แต่เราก็มาเทิดแล้วนะสิได้ล้างกับปูแกงก่อนมานี่เพราะ โอ้ยได้ขี้แตกนี่ทุกคนเลย ได้จักตัวนี่สองสี่ สองสี่หกได้เจ็ดตัวทุกคนกับปูกันนะนี่ เราก็จะได้แกงเซลโบบสองหน่วยนี่นะ ล้างกับปูอัน ซอยโบบซะก่อน ได้แกงมันโอ้ยไปเร็ว น้ำมาเทาะทุกคนทุกคนนี่ทุกคนตอนนี้เราก็จะได้มาล้างกับปูแกงก็มัน แกงซึมโบ สองหน่วยนี่แล้วโบ จีล้อก็มีคนเลยนั่นจีล้อก็จะโซนกับคุด สามสี่ตัวนี่ละแกงเสื้อเฮาเดียว กระปูก็เจ็ดโตมาโบกก็สองหน่วยพอดีเลย ลื่นบ่มีแนวกินทุกคนเลย
กามมันนี่ครบเจ็บเลย เลือดบีอ้อน่ะ นั้นเลย เลือดเยอะอ้อเลยทุกคนเลยครบละ แล้ว นี่ก็ซอยมาโบกโต้ทุกคนเลย ซอยโบกเสื้อเลยนะ โบก ต้องผ่าก้อนเขามันเขาเนื้อเขาหนังอะไรนี่เลย มีจิโร่นำแล้วก็มีมาโบกกับปูแดง แกงข้าวเดียวเลยทุกคน เลือดแดะโนโน่ หน่อยนึง โอ้ ตกลงเลยนะ ระบบสองหน่วยก็ถือว่าได้หลายทุกคนเลย นี่บัดนี้ก็เสิร์ฟน้ำจังแม่เฮาสิได้เอาไปปรุงเครื่องมันนี่กะ ไปตามคิดเกินเป็นโง่เสื้อทุกคนเลย นี่ตอนนี้เราสิได้มาตำคิดปรุงเครื่องก่อนทุกคน นี่ พินกับมาคิดห้าวคิดดิบแต่มือนี้ ซื้อมาคิดดิบ ว่าจะสอนซื้อตลาดมื้อเช้านี่ทุกคนสิบพันกันนิดเดียวนิดเดียว นี่ ชูมากก็สายทุกคนเลยยิงเข้าเลย กระปูกับคุดได้น้อยเดียวนึงเพราะว่าอันเพราะว่าเพิ่นกับบดอนในยิงเข้าแห้ง เพิ่น เพิ่นเอาพ่อแล้วพ่อแล้วทีนี้ก็เลยพอ ตามก้อนมานี่ เสื้อคือ เสื้อพ่อทีเดียวเลยนะ โอ๊ย มันไม่ห้าม แต่นี่ก็พอแล้วทุกคนเด็ดละเพราะว่ามันคิดดิบ ได้ไวอยู่ แกงแบบอันเผาๆทุกคนเลยแกนบอกว่าจะเยอะเขา ปรุงเครื่องจะได้ก็สิได้ค้างขึ้นแล้ว ใส่หลายเสียบหลายเด้อนี่ทุกคน นี่อย่าลืมปลาแดะบ้านเฮา ขาดไม่ได้คือปลาแดะ หอมแห้งอะไรทุกคนคือประมาณนี้แหละ เอาไว้ นี่บัดนี้เราก็ปรุงเครื่องแล้วบัดนี้เราก็สิได้ไปค้างขึ้นก่อน คนตอนนี้สอนกับปรุงเครื่องไปที่เรียบร้อยได้บัดนี้สอนก็สิได้ค้างขึ้นก่อนบัดเนี้ย นี่บัดนี้เราก็สิได้ค้างหม้อขึ้นก่อน นี่บัดนี้ก็ถ้าถ้ามันพ่นแห้งแล้วก็สิได้ปรุงกินทุกคนเลยถ้ามันสุกพ่นแห้งก็มันก็สิได้สุกแต่ หอมไปได้ทวนทวนเลย ตอนนี้หม้อแกงอัน หน่อไม้เนี่ยนี่ทุกคนตอนนี้หม้อแกงอันมาโบกกับอันกระปูแดงห้องกระโพดแห้งแล้วทุกคนหอมประเดะหอมประเดะเลยทุกคน นี่กระปูปะ อ่าโพดแห้งแล้วทุกคนเอ้ย หน่อยจะสอนกับสีได้ปรุงกินได้เพราะว่าวาดเพิ่งจะกินข้าวแห้งแล้ว โมเมนต์แต่บ่วาดดอกจะสอนก็เยอะกินคือเดียวเพราะว่านี่ก็สายแล้วเนาะ อ่า กลิ่นหอมไปได้แซ่บไปได้แซ่บว่ะ
นี่มานี่จะสอนกับซีได้ผงก่อนทุกคนเลย โอ้โห
ปรุงตักไปกินเลย มาคน นี่ บ้ากระปูแดงกระแดงสุ่มซื้อเลยทุกคนเลย นี่ มาทุกคนของกินของซอยไหมนะ อืม มามามาทุกคนกินข้าวมื้อนี้นะ แกงกระปูแดงเสื้อมาโบบตอนเทงแกงฮ้อนนี่ แกงฮ้อนฮ้อนเลย มามามาทุกคนกินข้าวมื้อนี้ ว่าเพิ่นกินจะเพิ่งแล้วทุกคนเอาเยอะโซด มือโซดมือ
เรามาทุกคนครับ ใช่ไหมแกงที่ล้อแล้วก็มีปูแดงแล้วก็
บ่มน้อย
มาโบก
ของกินแบบบ้านค่ะ ถ้าไม่ได้คือไปได้ เนี่ยทุกคนตอนนี้จะสอนก็กินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะแต่บ่ว่าเพิ่นก็กินข้าวอิ่มมันก็ลงไปจักโต๊ะเลยทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าถ้าให้ทุกคนเบิ่งซินี้นะขอบมกขอบเจอผู้ติดตามนะครับส้ม เดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อสาวสอนใหม่เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสอนเนี่ยเด้อ